กองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 3 ร่วมกับทางสมาคมแม่บ้านทหารบกค่ะ สาขากองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 3 ได้ดำเนินการตามนโยบายนะคะของทางผู้บัญชาการทหารบก ในการดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือครอบครัวของครูฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 ค่ะ ซึ่งในการฝึกผลัดนี้นะคะ ปฏิบัติตามมาตรการ Bubble and Seal ในการป้องกันการติดเชื้อและแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยครูฝึกทหารใหม่ทุกนาย ตอนนี้เนี่ยไม่สามารถกลับออกมาหาครอบครัวได้นะคะ จนกว่าการฝึกจะเสร็จสิ้น แล้วก็จะมีผลการตรวจที่ชัดเจนว่าปลอดเชื้อ ซึ่งทางพันโทสรณัฐนวลมณี ผู้บังคับกองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 3 และสมาชิกแม่บ้าน ก็ได้เข้าเยี่ยมความเป็นอยู่ของครอบครัวครูฝึกทหารใหม่ พร้อมกับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นค่ะ เพื่อการดูแลแล้วก็แทนคำขอบคุณนะคะในความเสียสละความสุขส่วนตัว ตามนโยบายของกองทัพบก เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันค่ะ